สี่ เครื่องยนต์เศรษฐกิจจังหวัดมุกดาหาร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฉบับที่ หกสิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การบริโภคภาคเอกชนข้อมูลณ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาษีมูลค่าเพิ่มแวตไม่รวมภาษีนำเข้าจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดหนึ่งสี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งสอง รถจักรยานยนต์จดใหม่จำนวน เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบสาม คัน เพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดสองแปด รถยนต์ส่วนบุคคลไม่เกิน เจ็ด คนจดใหม่จำนวน หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด คัน เพิ่มขึ้นร้อยละ หกจุดหนึ่งหก ภาคการท่องเที่ยวจำนวนผู้เยี่ยมเยือน หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นสามพันแปดร้อยสิบสี่ คน เพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดเก้าสาม รายได้จากผู้เยี่ยมเยือนจำนวน สามพันสี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ สามจุดห้าเก้า จำนวนผู้เข้าพัก สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด คนลดลงร้อยละ ศูนย์จุดสองเก้า อัตราการเข้าพักร้อยละ สี่สิบหกจุดเก้าหนึ่ง เพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง การใช้จ่ายภาครัฐข้อมูลณตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายจ่ายงบประจำมีการเบิกจ่ายจำนวน หนึ่งพันสี่สิบห้า ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบสี่จุดหกเก้า เบิกจ่ายผ่าน จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส สองร้อยเก้าสิบสามจุดเก้าหนึ่ง ล้านบาท รวมจ่ายตรงเงินเดือน เจ็ดร้อยห้าสิบสองจุดศูนย์สาม ล้านบาท รายจ่ายงบลงทุนมีการเบิกจ่ายจำนวน สามร้อยหนึ่งจุดห้าหก ล้านบาท ลดลงร้อยละ สิบสี่จุดสามสาม ลงทุน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดแปดแปด ล้านบาท รวมเงินการเบิกเหลื่อมปี หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดหกแปด ล้านบาท รายจ่ายภาพรวมมีการเบิกจ่ายจำนวน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ เก้าจุดห้าห้า โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อมูลณ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยอดใช้จ่ายจำนวน สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า ล้านบาท การลงทุนภาคเอกชนข้อมูลณ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พื้นที่ก่อสร้างในเขตเทศบาลเมือง จำนวน สามหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบเก้า ตารางเมตร ลดลงร้อยละ สิบจุดหกห้า ข้อมูลการจดทะเบียนรถใหม่รถบรรทุกส่วนบุคคล จำนวน สองร้อยแปดสิบเก้า คัน ลดลงร้อยละ สิบเจ็ดจุดสี่สาม รถบรรทุกจดทะเบียนใหม่จำนวน สองร้อยสามสิบสอง คัน เพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสี่ห้า รถแทรกเตอร์จดทะเบียนใหม่จำนวน สองร้อยหกสิบสี่ คัน ลดลงร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์เจ็ด ปริมาณสินเชื่อและเงินฝากปริมาณเงินฝากธนาคารพาณิชย์ณเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบสี่ ล้านบาท ปริมาณสินเชื่อธนาคารพาณิชย์ณเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งหมื่นสี่ พันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท สัดส่วนสินเชื่อต่อเงินฝาก ร้อยละ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเก้าหก อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ณเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัตราดอกเบี้ยนโยบายร้อยละ หนึ่งจุดห้าศูนย์ อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้ารายใหญ่ชั้นดี เอ็ม แอล อาร์ ร้อยละ หกจุดห้าศูนย์ ถึงร้อยละ เจ็ดจุดหนึ่งห้า อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้ารายย่อยชั้นดี เอ็ม อาร์ อาร์ ร้อยละ หกจุดหกห้า ถึงร้อยละ เจ็ดจุดสามหนึ่ง มูลค่าการนำเข้าส่งออกข้อมูลณมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มูลค่าการนำเข้าจำนวน สองแสนสองหมื่นสองพันยี่สิบสองจุดศูนย์เก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบเก้าจุดสามสอง มูลค่าการส่งออกจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันหนึ่งจุดสามเก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบจุดเจ็ดสอง รวมมูลค่าการค้านำเข้าและส่งออก สามแสนเจ็ดหมื่นหกพันยี่สิบสามจุดสี่เก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า ขาดดุลการค้า หกหมื่นแปดพันยี่สิบจุดเจ็ดศูนย์ ล้านบาท สามารถติดตามช่องทางข้อมูลข่าวสารของสำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหาร ตามช่องทางที่ปรากฏตามสไลด์นี้ค่ะ